กินข้าวกันค่ะยายชวนเขากินข้าวหน่อย กินข้าวกันนะคะทุกคนวันนี้นะคะยายดอกไม้จะไม่ยอมกินข้าวทุกคน บอกยังไม่หิวเนี่ยกินสักสิบโมงเช้าเลยเนี่ยไม่ยอมกิน บังคับมากินข้าวกันเนี่ย อืมต้มปลาเมื่อวานยังอยู่อันนี้ผัดปลาก็ขิงนะคะทุกคน แกงขี้เหล็กค่ะมีปลาสลิดค่ะ ยายชวนเขากินข้าวหน่อยเร็ว
มากินข้าวด้วยกันเถอะ
กินข้าวก็ยายกันเถอะฉันก็กินค่ะ
ไป มากินข้าวด้วยกัน
เนื้อปลานะคะคุณยาย แกะเนื้อปลาให้คุณยายเนี่ยต้มอร่อย ข้าวกันนะคะอืม ระวังก้าง สดน้ำเหรอ อันนี้ผัดปลาเนี่ยลองมั่ง ผัดปลาก็ขิง เนื้อปลากินกับเยอะๆอืมฉันก็กินนะคะทุกคน ฉันก็กินพร้อมยายเหมือนกัน อืมค่ะ วันนี้กินข้าวพร้อมกันเลย ผัดปลาออกเค็มหน่อยนะ กินข้าวก็โอเค ซดน้ำ ปลาสลิดทอดแต่ทุกคน อืมชิมแกงขี้เหล็กนี่เป้าหน่อย อร่อยครับแกงขี้เหล็กก็อร่อยแกงขี้เหล็กซื้อมาทุกคน ผัดปลาก็อร่อยแต่รู้สึกว่าจะออกเค็มไปนิดนึง สิบโมงเช้าแล้วทุกคนจะไม่ยอมมากินเนี่ยบอกไม่หิว ปลาสลิดแกะเนื้อให้หน่อย อืมกินกับปลา อืม กินปลาอร่อยดียาย มอง กินกับเยอะๆ อืม ฉันชอบกินครีบมันนะทุกคนเนี้ย ชอบกินมันดีนะ เนื้อปลาผัดขิงก็อร่อย อืม เนี่ยกัดกินเยอะๆกินกันยังทุกคนมื้อเช้าฉันนี่แม้สิบโมงกันแล้วต้องคนกับยาย มื้อเช้ายายเขากินเอนชัวเป็นหนึ่งแก้วนะอาหารเสริมแล้วก็ กล้วยหนึ่งลูกทุกคนเขาก็ไม่ค่อยหิวเนาะ ปลาสลิดค่ะ เนื้อปลาเนี่ย กินเนื้อปลาด้วย อร่อยไหมคะ อิ่มอิ่มอิ่ม อืมเอาไป
ไม่เอาแล้วว่าป๋าอ๋ออิ่มแล้ว
อืม
ว่าอิ่มแล้ว
กินปลาให้หมด
จะออกเขาเลย
จะได้เนี่ยไม่ออกไม่เออครับ หน่อยนึงคำนึง อืมรดน้ำ เนื้อปลาน่ะกินครับปะ เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
เอาข้าวอีกไหม
ไม่เอา ป๋าเนี่ยกินไม่หมด
กินไม่หมดก็ไม่หมดไปไม่บังคับ ไม่บังคับบังแคมกันอ่ะ กินได้แค่ไหนแค่นั้นเหลือไขเหลือมันใช่ไหม บรรทุกได้แค่ไหนก็แค่นั้นใช่ไหม
อืม
วันนี้บรรทุกได้แค่นี้ เหลือปลาหน่อยเหลือเนื้อปลาข้าวหมด โอเคแล้วเนาะ ยายอิ่มแล้วค่ะทุกคน อืม เหลือนิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวมารับพรจากยายกันแล้ว ยายจะจ่ายค่าอาหารเป็นสินเป็นพรนะคะทุกคน <coughs> หรือว่ายาย หรือว่าขี้เกียจจ่ายตังค์จะขี้เกียจให้พรจะจ่ายเป็นตังค์
เขาต้องตังค์แล้วไม่ขาย
<laughs> เอางั้นให้พรก็อ่ะ
อ่าให้ให้สมา